สวัสดีครับวันนี้พบกับผมสารก้าเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละครลูนอกนะครับในตำแหน่งของเลนกลางนั่นเองนะครับผมและก็เหมือนเดิมนะครับก็จะมาบอกตัวละครที่สามารถแก้ทางลูนอกได้และก็ไอเทมที่ไว้ป้องกันลูนอกนะครับแล้วก็อย่างที่ผมได้ย้ำไปทุกคลิปนะครับว่าอาจจะมีตัวละครที่สามารถแก้ทางลูนอกได้มากกว่านี้ครับแต่ผมก็อาจจะไม่ได้ยกมาพูดทั้งหมดนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมตัวละครที่สามารถแก้ทางลูนอกได้นะครับตัวละครตัวแรกนะนั่นคือโลลิต้านะครับผมก็ต้องบอกว่าโลลิต้าเนี่ยสามารถกันลูนอกได้ดีเลยนะครับเพราะว่า skill โล่ของพี่แกเนี่ยสามารถกัน skill ของลูนอกได้นะก็ต้องบอกว่าถ้าลูนอกเจอเนี่ยปวดหัวแน่นอนครับสำหรับโลลิต้านะตัวละครต่อมานะครับผมนั่นก็คือเซเบอร์นะอันนี้คือต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าทำไมถึงต้องเป็นเซเบอร์นะเอาง่ายๆก็คือตัวละครที่ล้วงค่อนข้างที่จะโหดนะครับซึ่งเซเบอร์เนี่ยเป็นตัวละครที่ล้วงโหดมากนะถ้าดักป่าดีๆนะครับแต่ถ้าจะเป็นพวกหลิงหรือว่าแฟนนี้ก็ได้นะครับแต่ที่ยกตัวอย่างมาเป็นเซเบอร์นี่ก็จะได้เห็นภาพกันชัดมากกว่านะก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทางลูนอกได้นะครับและต่อมานะครับผมนั่นก็คือไอเทมที่สามารถป้องกันลูนอกได้นะครับไอเทมชิ้นแรกนะครับคือโล่แห่งอาเทนานะสเก็ตดาวมฤตยูนะครับผมคาถาเหมันก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทางลูนอกได้แล้วก็ไอเทมที่ไว้ป้องกันลูนอกไปดูใน gameplay กันเลยดีกว่านะครับและอย่าลืมร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม Mobile Legends ราคาถูก คุ้มๆ เติมปุ๊บเข้าปั๊บ เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำและบัตรกำนัลและบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกเติมมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกคุ้มๆ บริการไว ต้องที่ Richman Shop เท่านั้น โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผม ก็ต้องบอกว่าการที่หยิบลูนอกมาเป็น mage นะครับก็เป็น pick ที่ค่อนข้าง safe นะเพราะว่าตัวลูนอกเนี่ยเป็น mage ที่ดูแลตัวเองได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าการที่หยิบลูนอกมาเนี่ยทีมเราอาจจะต้องมี CC ระดับหนึ่งนะเพราะว่าตัวละครลูนอกเนี่ยไม่มี CC พวก stun เลยนะครับ
構いません。
ถ้าเอามาในทีมที่แบบว่าไม่ค่อยมี CC พวกควบคุมเงี้ยอาจจะลำบากหน่อยนะครับก็จะเล่นยากนิดนึงนะแต่เรื่อง damage ของลูนอกนี่คือรู้กันดีอยู่แล้วนะครับพี่แกแรงมากนะแถม combo ทีเนี่ยแนวหลังอาจจะหาได้เลยนะครับ แต่นาน่ามา2จังหวะนี้ครับยิงไปก่อนครับ1เม็ดครับ
目の前にある全ても夢なのかもしれ
แต่ต้องบอกว่าตอนนี้ทีมฝ่ายตรงข้าม MM 2ตัวด้วยนะก็อาจจะทะเลาะกันในทีมหรือเปล่านะครับ สวยครับแล้วเพื่อนได้ first blood นะ
かつての自分も
และนาน่าดักอีกครับจังหวะนี้ ต้องบอกว่าพี่แกนี่พยายามต่อเลือดขั้นสุดจริงๆครับสำหรับนาน่า
争いがやまない
แต่ต้องรีบเคลียร์ wave นะเพราะว่าเราจะเร่งเวลนะครับให้เวล4นะ สวยครับและเซเบอร์ได้มียะนะ
あなたとは夢であった気がします。
เดี๋ยวเต่าจะเกิดแล้วนะครับ เรายังไม่เวล4เลยนะก็น่าจะอีก wave หนึ่งนะครับ สวยครับตอนนี้เวล4นะ ก็เตรียม skill ulti ม่วงไว้ก่อนเลยนะครับ ไปครับยิงครับไล่ยิงฮะ แล้ว low กันหมดอันนี้เราต้องถอยก่อนนะเพราะว่าเซเบอร์ไม่ได้มี ulti นะครับ เรียบร้อยเลยฮะ
均衡こそが
ต้องบอกว่าอย่าประมาทนะครับถึงฝ่ายตรงข้ามเขาจะหยิบ
唯一の真理なの。
MM มา2ตัวนะครับแต่ป่า2ผมก็แพ้มาแล้วนะ ต้องบอกว่าห้ามประมาทเด็ดขาดครับ
なぜ争いがやまないのでしょう。
แต่จังหวะนี้เรากลับบ้านก่อนนะเพราะว่ามานากับเลือดเราก็ลดไปเยอะระดับหนึ่งนะครับ แล้วเล่นบนได้หรือเปล่าเมื่อกี้
美しいもののためなら
โรเจอร์ขึ้นไปนะครับ
犠牲になっても構いません。
ตรงนี้รู้เลยนะ เดี๋ยวเราตามขึ้นไปครับ น่าจะไม่มีอะไรนะครับเพราะว่าเพื่อนเราก็ low แล้วด้วยนะแถมไมโนทอร์ก็ยังไม่มี ulti นะครับก็น่าจะเปิดไม่ได้นะแล้วเราก็ต้องลงมารับ
秩序と均等、
wave ด้วยนะครับ
どちらかが欠けてもいけません。
เดี๋ยวต้องเคลียร์ wave ก่อนนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปนะว่า wave ค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับแล้วก็พยายามอย่าปล่อย wave นะ แต่โรเจอร์มา buff ม่วงหรือเปล่าครับ
夢であった気がします。
ไม่ได้มานะ และเต่า24วิครับ
長すぎる眠りのせいで、
แต่จังหวะนี้โรเจอร์ขึ้นมานะ
かつての自分も
ศัตรูหายนะครับคูฟ่าอยู่ล่างครับเราเห็นแล้วนะก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะครับตรงนี้
忘れてしまいました。
แต่มาโนทอยยังไม่มี ulti นะครับแล้วก็ไม่รีบนะ
均衡こそが
และโรเจอร์ครับเร่งจะมาเต่าครับ
唯一の真理なのです。
เดินตัดแม่น้ำเลยฮะโดนมาโนทอไล่ไปก่อนครับต้องอ้อมนะ และนาน่าเปิดมาจังหวะนี้ครับ ยังไม่ใส่ ulti เรานะน่าจะเก็บไว้นะครับ และเพื่อนเปิดแล้วครับจังหวะนี้ได้หรือเปล่า
争いがやまないのでしょう。
น่าจะได้ครับสวยครับได้โรเจอร์ตัวหนึ่งนะ และไม่น่าไหวแล้วครับอันนี้ถอยก่อนนะเพราะว่าเราหมด skill แล้วด้วยนะครับ
あなたとは夢であった気がします。
แต่ต้องช่วยก่อนนะเพราะว่ามีสิทธิ์ที่จะโดนล้านะครับ แล้วคูฟ้า flick มาครับจังหวะนี้ครับ flick ตกใจ โอเคครับเรายังได้เต่านะ เกือบไปครับ และนาน่าอยู่ในป่าด้วยครับ อันตีหนีมาก่อนนะ ต้องบอกว่าจังหวะเสี่ยงจัดครับเมื่อกี้
美しいもののた
เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนครับ mana low จัด ต้องบอกนะครับว่าถึงแม้ว่าเราจะไม่มี CC นะครับแต่เราก็มี damage นะซึ่ง damage เรานี่แรงจัดจ้านอยู่แล้วนะครับ
Ult is not ready. Okay.
และบน3ครับล่าง1นะ
前にあるすべても
นาน่าน่าจะ
夢
ดักไง
なのかもしれませんね。
น่าจะอะไรน่าจะดักไง แล้วจังหวะนี้เขาน่าจะรู้นะครับว่าผมขึ้นมานะเพราะว่าผมเดินเฉียงขึ้นมานะ
唯一の真理なのです。
ยังไม่มีอะไรก็เคลียร์คลิปก่อนนะครับ เพราะถ้าเราปล่อยไว้นี่5 นาทีแล้วด้วยนะฮะ ป้อมแตกแน่นอนครับปล่อยไว้
いけません。
และเลนล่าง3คนเลยครับเน้นๆครับจังหวะนี้ครับป้อมกลางได้นะ อ้าวแล้วเซเบอร์ไม่ช่วยตี โอเคครับไม่เป็นไรครับตีคนเดียวได้นะ แล้วโรเจอร์ตามขึ้นมาครับเดินขึ้นมาอย่างนี้ครับ สวยครับแล้วได้มียาไป ยิงต่อครับ สวยครับเลลี่ และบน2ครับมีนาน่ากับโรเจอร์นะ
長すぎる眠りのせいで、かつての自分を忘れてしまいました。
และเพื่อนสั่งโจมตีครับได้นะบน ไปเลยครับ
均衡こそが
แต่ว่านาน่าไม่มี passive ด้วยนะก็เลยโดนล็อกง่ายๆเลยนะครับ และเซเบอร์ไปได้คารีอีกแล้วนะครับ และโรเจอร์มาปิดฮะ
ためなら私が犠牲になっても
เรียบร้อยเลยฮะ2ตัวเน้นๆ ต้องบอกว่าโรเจอร์นี่ถ้าหลุดแบนนี่คือหยิบแน่นอนครับ และเต่าน่าจะโดนโรเจอร์นะเพราะว่าพี่แกได้ป่าฝั่งเราไปแล้วนะครับก็ไม่แปลกที่จะเอาเต่าต่อนะ
Slain the turtle.
แต่นาน่ามี passive แล้วครับ เดี๋ยวดูจังหวะนะถ้าจังหวะไหนเปิดได้ก็เปิดนะครับแต่ถ้าจังหวะไหนไม่ชัวร์ก็รอแท้งเปิดก่อนก็ได้นะครับ เราดูสถานการณ์ไปนะ และล่าง2ตัวอย่างนี้ครับเราปิดหลังได้นะ สวยครับ ไปครับ1ที
長すぎる眠りのせいで
ยิงอีก1เม็ด ได้เปล่าโอ้โหไม่ได้นะ ต้องบอกว่า flick มาจังหวะนี้ครับเสีย flick นะแล้วก็ไม่ได้โรเจอร์ด้วยนะครับ บอกเลยว่าไม่คุ้มนะช็อตนี้
秩序と混沌、どちらかが欠け
และป้อมล่างแตกแล้วด้วยครับ และเหมือนเลนบนจะตามไป เพราะว่าฝั่งเขานี่ MM2 นะนี่ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าทิ้งเลนไว้มีสิทธิ์ที่พี่แกจะดันสูงมากนะ
なぜ争いがやまないのでしょう。
โอ้โห แล้วเซเบอร์โดนรับครับ กำลังเดินเช็คป่าแล้วโดนรับในป่าเลยครับ ต้องบอกว่าขนาด Lunox เรามี skill ที่สามารถหนีได้เรายังไม่กล้าเช็คป่าขนาดนั้นเลยนะ
長すぎる眠りのせいで、
เพราะว่าถ้าโดน CC เรียบร้อยครับก็ใช้ไม่ได้อยู่ดีนะ skill ulti เราหนีมาก็ไม่ได้นะ
かつての自分を忘れてしま いました。
โดนปิดตายครับและโรเจอร์เหมือนจะขึ้นไปบนนะฮะ และ3ตัวโถมอย่างนี้ครับและโรเจอร์มาปิดอีกแล้วครับผม
なぜ争いがやまないのでしょう。
ไมโนทอร์กด ulti ล้างสถานะไปก่อนนะ แล้วก็เข้าไปยิงรับให้เพื่อนนะครับ
均衡こそが唯一の真理なのです。
ตอนนี้หลอดใกล้จะเกิดนะ เดี๋ยวต้องหามุมเล่นแล้ว เอาสักมุมหนึ่งนะฮะ แต่แทงเขา low นะ
あなたとは
น่าจะกลับบ้านครับ
夢で会った気がします。
เดี๋ยวต้องดูเซเบอร์ก่อนนะครับว่าเซเบอร์เราจะมาเอาหลอดเลยหรือเปล่าหรือว่าเอา buff ก่อนนะครับ
美しいもののためなら私が犠牲になっても構いません。
ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าเราจะแรงนะแต่ถ้าไม่ได้ใช้ skill ไม่ได้เล่นก็เรียบร้อยครับ แล้วไม่มี damage อยู่ดีนะ และโรเจอร์เดินมาครับมากับแทงครับคูฟ่าครับและมุมนี้ครับ
秩序と均衡、どちらかが欠けてもいけません。
เดี๋ยวรอจังหวะนะไปครับ เกือบโดนโดดครับและ low หมดนะข้างหลัง low หมด
目の前にあるすべて
สวยครับ แล้วมียายิงฟรีเพื่อน
夢なのかもしれません。
เดี๋ยวมียาก่อนครับ อารีมาเติมอีกตัว ต้องบอกว่าเรา skill burst นะครับค่อนข้างแรงนะ
秩序と混沌、
เลลี่ยิงทีนี่เลือดหายเป็นข้อนะครับอย่างเยอะ
どちらかが欠けてもいけません。
ต้องบอกเมื่อกี้เราไปใส่แนวหลังมาเลือดเขา low หมดแล้วนะ
目の前にあるすべても
แต่เพื่อนเราตัดสินใจตีหลอดเลยครับแล้วมีนาน่าเข้ามากวนนะ
夢なのかも。
น่าจะไม่มีปัญหาครับเพราะว่านาน่าเขาไม่มี passive นะ
長すぎる眠りのせいで、
ถึงแม้ว่าจะเป็นหลอดม่วงนะแต่ก็ต้องปกป้องนิดนึงนะครับเผื่อจะได้มาสักป้อมหนึ่งนะฮะ
かつての自分を忘れてしまいました。なぜ
และโรเจอร์หิว buff หรือเปล่าถ้าหิว
争いがやまないのでしょう。
buff โดนนะ น่าจะหิวจริงนะฮะสำหรับโรเจอร์ แล้วโดนไปครับหนึ่งทีอย่างนี้ครับ น่าจะไม่รอดครับโรเจอร์สวยครับเพื่อน เปิดมาอย่างนี้ครับ combo เลย เราได้หลัง2ตัวนะ เราบอกว่าเปิดอย่างนี้ก็เรียบร้อยสิครับ จบเกมเลยนะเนี่ยหลอดตัวเดียวจบเลยนะฮะ แล้วมีมิยะมาไม่น่าใช่ปัญหา โอ้โหต้องบอกว่า GG ครับผม หลอดตัวเดียวจบเกมเลยนะไม่คิดว่าจะจบได้นะจังหวะเมื่อกี้ต้องบอกจังหวะมันพอดีด้วยนะครับต้องบอกว่าถ้าเมื่อกี้ fix combo ดีๆนี่คือโอ้โหค่อนข้างน่ากลัวนะครับสำหรับ Lunox นะแต่ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าตัวละคร Lunox เนี่ยมันไม่ได้มี CC จำพวกควบคุมนะเพื่อนในทีมอาจจะต้องมี CC เยอะนิดนึงนะครับในการที่จะหยิบ Lunox มาเล่นนะแต่ถ้าเป็นเรื่อง damage เนี่ยไว้ใจพี่แกได้นะครับเอาเต่าเอาหลอดเนี่ยคือไวแน่นอนครับสำหรับ Lunox นะแต่ตัวละครพี่แกนี่ค่อนข้างมีประโยชน์หลากหลายนะเอามาล้วงแนวหลังก็ได้นะครับเอาเต่าเอาหลอดก็ค่อนข้างไวนะครับตอนนี้ค่า5ตาย0แล้วก็ assist 8นะครับทำ damage ไป 42,000นะแล้วก็ตีป้อมไป 9,800นะครับแล้วก็แทงไป 25,000นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.